สวัสดีครับ มาพบกับช่องสุขสรรณ์499 <laughs> หาได้ก็กิน หาไม่ได้ก็กินกันต่อไปนะครับ วันนี้ตื่นสายนะครับวันนี้ดูบรรยากาศครับ กลับมาหนาวอีกครั้งนะครับ หลังจากที่แดดร้อนมา วันหนึ่งสองวัน นะครับกับน้ำหมอกนะครับ วันนี้กลับมาหนาวเย็นครับดูชุดที่ใส่ครับ <laughs> หนาวเย็นมากเลยครับ กลับมาหนาวนะครับ ไปครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ หาอยู่หากินของเราต่อไปครับ มาดูหลังแรกกันครับ หลังแรกเราก็พอได้อยู่ได้กินดีอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ หลังแรกของเรานะครับ อย่างนี้สุดยอด โดนอย่างนี้ทุกหลังนะครับ อุ้ยโคตรหมานเลยนะครับ ถ้ามันหมานแบบนี้ทุกหลังทุกหลังนะครับ นี่ครับ ความหมานนะครับ พอได้หยุบแล้วครับวันนี้ ครับ หลังแรกนะครับ สุดยอด หาอยู่หากิน ในทุกหลังอย่างนี้อย่างนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ <laughs> หลังแรกเราก็มีความหมานกัน เกิดขึ้นนะครับ หวานไปครับ วันหมานเราก็พออยู่พอกิน วันไม่หมานเราก็ไม่ค่อยพออยู่พอกินว่ากันไป <laughs> นะครับ หาได้ก็กินหาไม่ได้ ก็กินกันไปนะครับ กับบรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้ตื่นสายนะครับ7 โมงแล้วครับวันนี้ ทุกวันจะมา6 โมงนะครับวันนี้7 โมงเช้านะครับ บรรยากาศสุดยอดมากนะครับ ไปครับไปดูหลังต่อไปกันครับ ครับ ดูหลังที่สองครับ เราจะหมานกันอยู่ไหมครับ น่าจะพออยู่พอกินกันอยู่ครับ รวมๆกันแล้วครับ โอ้ รวมกันก็จะได้กินได้อยู่อยู่นะครับเนี่ย ครับ หลังละเล็กหลังละน้อยกันไปครับ ความหมานกับความไม่หมานไม่เคยปานีใคร <laughs> หาอยู่หากินนะครับ ได้ก็หวานไปครับ ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันครับ เพราะว่าเรา หากินกันแบบนี้นะครับ ลำห้วยก็ไม่ใช่ หนองใกล้ๆนะครับ ความยาวและความรกก็มีอยู่นะครับนะครับ ใต้กอไผ่ด้วย มีหนูเยอะแยะด้วยนะครับเนี่ยดูดิครับ แต่เราไม่ใส่หนูแล้วครับ เบื่อกับการหายของอุปกรณ์ของเราครับ <laughs> ผ่านไปครับ ครับดูหลังต่อไปนะครับ ครับดูหลังต่อไปครับ หลังที่3ของเรานะครับ หมานไหมนะครับ โอ้อุปกรณ์เราทำไมบิดเบี้ยวจังเลย กุ้งก็ตัวยังไม่ใหญ่นะครับ ยังมีหัวเสียบ ตามุงอยู่นะครับ ก็ต้องเก็บออกนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆครับ พอได้อยู่ได้กินครับ รวมๆกันเราก็จงจะพอหมกอยู่ครับแต่ละหลังครับ ก็ น้อยบ้างมากบ้าง หวานไปครับ พอได้หลังละหยิบสองหยิบก็หวานไปครับนี่ครับ ไปครับไปดูหลังต่อไปนะครับ ครับดูหลังที่สี่ครับ เป็นยังไงนะครับ โอ้ย ตอนมัดแล้วอยากให้มันแน่นนะครับ ตอนแกะกับแกะยากนะครับ <laughs> หวานไปครับ หลังละหยิบสองหยิบก็รวมๆกันแล้วก็ได้เยอะนะครับ ไม่ใช่ได้น้อยครับ พออยู่พอกินครับ แบบนี้ นี่แหละครับ วิธีการหาอยู่หากิน <laughs> มันก็จะมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ พออยู่พอกินกันไปครับ หลังได้มากได้น้อย หว่านไปครับ การพออยู่พอกินของเรา พอได้ลุ้นครับ พอได้ลุ้นว่าจะมีตัวใหญ่เข้าไปนะครับ บูบูเราหายไปไหนหมดไม่รู้นะครับ <laughs> หว่านไปครับ ไปครับ ดูหลังต่อไปนะครับ นะครับ หลังต่อมา มัดไว้ตรงไหนเอ่ย <laughs> ไปนะครับ วิถีหาอยู่หากิน ไม่มากได้น้อยก็หว่านไปครับ มีปลากระเดิดกระดี2ตัวแล้วก็กุ้ง 4-5 ตัวนะครับ หลังนี้ หว่านไปครับ รวมๆแล้วมีความอิ่ม <laughs> ครับ รวมๆแล้วก็จะได้ความอิ่มอยู่นะครับ หว่านไปครับ อย่าไปซีเรียสกับมันกับการหาอยู่หากินนะครับ เราไม่ได้ใส่เยอะแยะมากมายนะครับ 6 7 6หลังเองครับ 5-6หลังเองครับ หาอยู่หากินนะครับ ไป รวมๆแล้วเราก็จะได้หมกได้ก้อยอยู่มั้งนะครับ ไปครับ ดูหลังต่อไปนะครับ ครับ หลังสุดท้ายเราหมานไหมนะครับ การหาอยู่หากินของเรานะครับ หลังสุดท้ายจะมีตัวใหญ่ไหม ครับ ว่าไป เป็นเรา ความหมาน เล็กๆน้อยๆการหาอยู่หากินนะครับ พอได้ตื่มกันแบบ จุกๆอยู่นะครับเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับ วานไปครับ หลังสุดท้ายเราก็ พอหยิบอยู่นะครับเนี่ยพอหยิบอยู่นะครับพี่น้อง ไปครับไปดูสรุปกันครับว่า จะมากจะน้อยพอหมกพอได้ก้อยหรือพอได้ทำกุ้งเต้นกันไหมว่ากันไป <laughs> ไปครับ หาอยู่หากินเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศลำห้วย ก่อนนะครับ7 โมงแล้วครับมีแดดออกนะครับ แต่ยังไม่อุ่นนะครับยังหนาวยังเย็นอยู่ครับมือโดนน้ำนี่เย็นเฉียบเลยครับพี่น้อง ไปครับ มาดูกันครับว่า เราจะหมานมากหมานน้อย พออยู่พอกินกันไหมนะครับ การหาอยู่หากินของเรานะครับ วันได้มากก็ว่าไปวันได้น้อยก็ว่าไป นะครับ ดูกันเลยนะครับ กับ วิถี นี่นะครับ วิถีการหาอยู่หากินของเรานะครับ โอ้ยตัวใหญ่มากกุ้ง แต่ได้น้อยแค่นั้นเอง ถ้าตัวใหญ่แล้วได้เยอะนะ อุ้ยสุดยอด <laughs> ตัวใหญ่แต่ได้น้อยนะครับเราก็ว่าไปครับ หาอยู่หากิน หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินแต่ไม่รู้จะกินอะไร ไปคิดดูดาบหน้า <laughs> หาไม่ได้ก็อาจจะเป็น ทอดไข่ที่เราเลี้ยงไว้อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> หรือเก็บผักที่เราปลูกมากินกันนะครับ <laughs> มาลวกจิ้มแจ่วนะครับ จ้ำแจ่วกับลวกนะครับ โอ้วันนี้เราได้ ปลากระ ดีกระดี บ้านผมเรียกปลากระเดิดนะครับ ปลากระเดิด นะครับ ปลากระเดิดครับ ไม่ใช่ปลากระดีนะครับ เอาอันเดียวกันครับ กระเดิดกับกระดีอันเดียวกันครับ <laughs> หวานไปครับ วิถีครับวิถีหาอยู่หากิน จัดไปครับ มีมากมีน้อย อู้แต่เย็นมากเลยครับวันนี้ กลับมาหนาวแบบฉับพลันแบบนี้ ใครปรับตัวไม่ทันก็ลำบากนะครับ ต้องปรับตัวนะครับตื่นตอนเช้ามา ต้องได้น้ำหนึ่งแก้วนะครับ น้ำที่ไม่ได้อยู่ในตู้เย็นนะครับ น้ำอยู่ในอากาศธรรมดา จัดไปเลยครับหนึ่งแก้ว เพื่อปรับอุณหภูมิตัวเองนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ตื่นขึ้นมาใส่น้ำก่อนเลยครับแก้วหนึ่งนะครับ เราจะได้ปรับอุณหภูมิตัวเองนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ ถ้าเราไม่ปรับอุณหภูมิตัวเองก็จะ ไม่ทันกับ การ ปรับตัวนะครับ ต้องปรับอุณหภูมิให้กับตัวเองนะครับ ถึงจะ ไม่เป็นไข้นะครับ อุณหภูมิตัวเองตอนเช้าคือวันใหม่ก็ปรับอุณหภูมิ ของวันใหม่ไปนะครับ อย่างนี้ จะดีต่อสุขภาพนะครับ ถ้าเราปรับอุณหภูมิตัวเองนะครับ มาดูกันครับว่า ความหมานจะมากจะน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับวันนี้ครับ พอได้ก้อย พอได้หมกอยู่ครับวันนี้ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ กับมุ้งหกหลังของเรานะครับ ตัวใหญ่นะครับ กุ้งวันนี้ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ แต่เข้าน้อยไปหน่อย <laughs> ก็ว่ากันไปครับ เข้าน้อยเข้ามากก็เป็นเรื่องของมันครับ ไม่ใช่เรื่องของเรา ว่าไป เรื่องของเราคือพอได้อยู่ได้กินไหมแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ กับการหาอยู่หากิน ครับ ครับผมก็คงจะมีแค่นี้แหละครับ วันนี้ เรามีความหมายเล็กๆน้อยๆกับการหาอยู่หากินนะครับ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ทันคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ ครับ ผักแก่นขมครับกำลังขึ้น เดี๋ยวเราจะเก็บ เล็กๆน้อยนะครับ มีคือเยอะมากครับ ครับ ผักแก่นขม ผักแก่นขมนะครับ อันนี้ มี อ่อนๆนะครับ อ่อนๆน่ากินเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย ครับ ผักแก่นขมนะครับ โอ้โห สุดยอด ถ้าได้กุ้งเยอะๆนะก้อยใส่ แล้วก็กินกับนี่นะครับ สุดยอดนะครับ ผักแก่นขมนะครับเนี่ย ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ กำลังขึ้นสวยๆนะครับ กับผักแก่นขมนะครับ หาดูอันใหญ่ๆหน่อย เยอะมากครับ ไม่ใช่น้อยๆครับ เราก็จะได้สักกำสองกำ ได้กินแซ่บๆนะครับ มันเพิ่งขึ้นนะครับ อ่อนๆอยู่ครับ กำลังขึ้นครับ เยอะมาก ผักแก่นขมนะครับ วันนี้เราก็มีผักด้วยนะครับ ผักธรรมชาติธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ยังไม่โตครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว วันหลังเผื่อโตเราก็มาเก็บใหม่นะครับ ผักแก่นขมครับ ผักแก่นขม บางที่ก็เรียกผักอะไรนะ ผักด่างขม <laughs> หวานไปครับ แต่เป็นผักชนิดเดียวกันครับ ผักแก่นขมครับ กินก็จะมีรสขมๆหน่อยครับ อร่อยอร่อย กับก้อยนะครับ หรือต้มใส่ปลา ต้มใส่หนู อุ้ย หลายอย่างครับ วิถีคนอีสานอย่างเรานะครับ กับการหาอยู่หากินครับ เยอะมากครับ กำลังขึ้นนะครับ ยังไม่ยาวเท่าไหร่ ยังเป็น ตัวเล็กๆอยู่นะครับ เราก็จะเอาแค่นี้แหละครับ พออยู่พอกินไปก่อนครับ เดี๋ยววันหลังมาค่อยมาเก็บนะครับ ถ้าไม่โดน คน หาของไปตลาดมา จัดการก่อนนะครับ <laughs> หวานไปครับ ไปครับ